3 2 คิวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีกรมการจัดหางานนะคะ
ครับ
พรุ่งนี้นะคะ 1 ตุลาคม 2569 ค่ะก็เป็นวันที่จะมีการดีเดย์ที่จะให้ผู้หนีภัยการสู้รบชาวเมียนมาในค่ายที่อยู่ในศูนย์พักพิงนะคะตามแนวชายแดนไทยเราเนี้ยได้ออกมาเป็นแรงงานนะคะตามมติครม.
ครับ
26 สิงหาคม 2568 หลักเกณฑ์นะคะของการที่จะให้พวกเขาเนี่ยค่ะออกมาทำงานตอนนี้ทางกรมการจัดหางานได้เตรียม หรือมีแนวทางยังไงบ้างคะ
ครับก็ประกอบด้วย2ส่วนนะครับก็มีประกาศมหาดไทยกับประกาศกระทรวงแรงงานนะครับก็ประกาศทั้ง2ฉบับก็ประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีผลบังคับวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ขณะที่ประเทศไทยกำลังขาดแคลนแรงงานนะครับก็ได้มีมาตรการทั้งหมด4มาตรการซึ่ง ที่พูดคุยวันนี้ก็คือ1มาตรการก็คือเอาแรงงานอยู่ที่อยู่ในศูนย์พักพิงเข้ามาเติมเต็ม นะครับก็มีการสำรวจ แบ่งเป็น2ส่วนทางกรมการปกครองก็ได้มีการสำรวจผู้ที่จะประสงค์จะออกมาทำงานนะครับก็มีอยู่ประมาณ 12,000 คนนะครับส่วนของ กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานก็ได้มีการหย่อน Google Form นะครับว่านายจ้างประสงค์ที่จะจ้างแรงงานต่างด้าวเนี่ย
อืม
ที่มีอยู่ณปัจจุบันอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับที่มีอยู่ก็ประมาณ
ค่ะ
6,152 คน นะครับก็จะมีกระบวนการดำเนินการพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับ
อือฮึ
ก็จะมี6กระบวนการในการดำเนินการ
ค่ะ
กระบวนการที่1ก็คือผู้ประสงค์ที่จะจ้าง ตัวแรงงานที่อยู่ในศูนย์พักพิงเนี่ย ก็ ไปดูทั้ง4ศูนย์ ทั้ง4จังหวัดก็จะมีแม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีและราชบุรี
อืม
ผู้ที่ประสงค์จะจ้างก็ไปดูตัวแรงงานต่างด้าวหากถูกอกถูกใจก็เกิดการแมทชิ่งกันเกิดขึ้นนะครับพอได้ตัวจดชื่อจดนามสกุลนะครับก็ไปแจ้งในขั้นตอนที่2ก็คือไปแจ้งรายชื่อที่สำนักงานจัดหางาน
อืม อืม
จังหวัดนั้นว่าประสงค์จะจ้างแรงงานต่างด้าวคนนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้ใบรับแจ้งจาก สำนักงานจัดหางานจังหวัด นำใบรับแจ้ง ไปขั้นตอนที่3ก็คือไปแจ้งที่อำเภอ
อืม
เพื่อ จะนำแรงงานต่างด้าวออกนอกพื้นที่ นะครับ
ค่ะ
เอาใบรับแจ้งไปแจ้งกรมการปกครองท่านนายอำเภอหรือนายทะเบียนก็จะอนุญาตให้ออกโดยใช้ใบอน.1
อืม
ออกนอกพื้นที่1นะครับแบบก็นายจ้างกับต่างด้าวได้รับใบ
อืม
แจ้งออกจากพื้นที่ก็จะถือใบแจ้งออกเดินทางไปสู่ปลายทาง
อืม ค่ะ
ตามที่ได้แจ้งจัดหางานว่าจะไปจังหวัดไหนนะครับไปได้40กว่าจังหวัด
อืม ค่ะ
ยกเว้นภาคใต้กับภาคอีสาน ที่กรมการปกครองยังไม่อนุญาตให้ไปก่อน
อืม อ๋อค่ะ
นะครับก็จะได้ทั้ง3ภาค
ค่ะ
ก็ได้ใบออกนอกพื้นที่ก็ตอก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 จูงกันไปนะครับพอไปถึงจังหวัดปลายทาง
ค่ะ
ก็จะไปแจ้งกับนายทะเบียนกรมการปกครองเข้าพื้นที่
อืม
นะครับพอแจ้งเข้าพื้นที่เรียบร้อย ก็ไปตรวจสุขภาพ
ค่ะ
ทำประกันสุขภาพ หลังจากนั้นก็ไปที่สำนักงานจัดหางาน
ค่ะ
ซึ่งได้รับการแจ้งมาจากประเทศจากสำนักงานจัดหางานต้นทางมาถึงปลายทาง
อืม
ก็แจ้งเขาทำงานขอใบอนุญาตทำงานนะครับเสียค่าธรรมเนียมแค่100
อืม
บาท
อืม
เท่านั้นเองครับก็ได้ต่างด้าวเข้าทำงานกับนายจ้างอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับผม
อืมค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นการให้สิทธิ์ ผู้หนีภัยการสู้รบซึ่งจริงมี9แห่งใช่ไหมคะที่
9 แห่ง4จังหวัด
9แห่ง4จังหวัดจากการสำรวจที่
ครับ
เบื้องต้นตอนนี้มีคนที่พร้อมออกไปทำงานประมาณกี่คนนะคะ
12,000 คน
อืมค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นการจัดตามประเภทแรงงานประเภทอาชีพยังไงคะ
ใช่ใช่ใช่ก็แบ่งเป็นประเภท บริการ
ค่ะ
ประเภทอุตสาหกรรมประเภทก่อสร้างนะครับประเภทเกษตรก็มีหลายส่วน
ค่ะ
ตามที่ตัวต่างด้าวประสงค์ที่จะไปทำงาน
อืมค่ะแต่ว่า
นะครับ
การให้สถานะให้สิทธิ์ทั้งเนี้ยเขาก็จะได้สิทธิ์เหมือนแรงงานต่างด้าวทั่วคนอื่นๆ
เหมือนทุกอย่างครับ
ค่ะ ซึ่งจะมีข้อห้ามเรื่องอาชีพด้วยใช่ไหมคะหรือ
ครับใช่ครับก็จะ
มีหลักเกณฑ์ยังไงคะ
มีหลักเกณฑ์ก็อาชีพห้ามที่สงวนไว้คนไทยตามที่ทราบกันห้ามโดยเด็ดขาดก็มี27อาชีพนะครับก็เป็นอาชีพเก่าๆแต่อาชีพที่ทำไม่ได้ก็พวกเสริมสวย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับพวกที่ทำบาตรทำเครื่องถมทำตุ๊กตาไทยนวดแผนไทยพวกนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังทำไม่ได้ครับ
ค่ะซึ่งพอเขาออกมาเข้าสู่ต่างหกขั้นตอนที่บอกไป พอไปอยู่ในสถานที่ทำงานก็ต้องมีใบอนุญาตทำงานใช่ไหมคะมันจะใช้ได้
ถูกต้องครับ
หลักเกณฑ์ขอบเขตระยะเวลายังไงนะคะ
เราจะอนุญาตให้1ปีนะครับ
ค่ะ
ก็ทำได้1ปีเสียค่าธรรมเนียมเสียค่าคำขอ100 บาทนะครับแต่ปีต่อไปก็จ่ายตามค่าธรรมเนียมปกติทั่วไปแต่เที่ยวนี้ถือว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นความโชคดีครับจ่ายแค่100 บาท
อืมซึ่งเขาเหล่านี้ก็จะเหมือนกับเป็นแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายที่นายจ้างก็ต้องมาดำเนินการขั้นตอนตามเหมือนกับแรงงานต่างด้าวคนอื่น
ครับ เพียงแต่มีเงื่อนไขพิเศษก็คือต้องไปรายงานตัวกับนายทะเบียน
ๆค่ะ อืม ค่ะ
ที่ออกนอกพื้นที่นะครับตามที่กำหนดของกรมการปกครองครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็สามารถที่จะถ้าทำงานแล้วดีสามารถที่จะต่ออายุได้หลังจากครบ 1ปี
ได้ได้ ได้ครับ
อืมค่ะเท่าที่ดูอย่างตอนนี้จริงๆ12,000 คนที่ออกมาเนี่ย เรื่องของความพร้อมในการที่จะกระบวนการอย่างของเฉพาะในส่วนของทาง จัดหางานจังหวัดหรือทางกรมการจัดหางานที่เท่าที่เราดูขั้นตอนต่างๆเนี่ยคิดว่า
ครับ
มันจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมันต้องใช้เวลานานไหมคะในแต่ละขั้นตอน
ครับ ถ้าผมประเมินโดยส่วนตัวผมว่า
ค่ะ
80% ขึ้นครับทั้งสองส่วนทั้งกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงแรงงานพร้อมครับวันพรุ่งนี้ก็น่าจะมีนายจ้างไป
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เยี่ยมเยียนที่4ศูนย์ตาม19ศูนย์ทั้ง4จังหวัด
ค่ะ
ตามที่เราได้พูดคุยกันครับ
เท่าที่สำรวจเนี่ยมีนายจ้างเยอะไหมคะที่ประสงค์อยากจะไปรับ ผู้หนีภัยเหล่านี้เป็นแรงงาน
ครับก็เยอะครับก็ตามที่ทางกรมการจัดหางานให้ จัดหางานจังหวัดได้
ค่ะ
หย่อน Google Form นะครับให้
อืม
นายจ้างหย่อนความต้องการมานะครับก็มีความต้องการถึง1,000 กว่าคน
ค่ะ
นายจ้างก็เยอะครับเยอะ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 
หมายถึงเฉพาะในส่วนของนายจ้างพันกว่ารายหรือว่าต้องการแรงงาน
ต้องการแรงงาน1,200 คน
1,200 คนแล้วที่มีการหย่อนมา
ครับ ในเบื้องต้นตั้งแต่ก่อนหน้าโน้นนะครับแต่สำรวจมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับแต่อาทิตย์นี้ก็น่า
ค่ะ อ๋อพอเปิดน่าจะมีมาก
จะหมดนะครับผม
ลักษณะของนายจ้างที่ต้องการรับไปตอนนี้เป็นนายจ้างแบบไหนคะ
ก็คละครับทั้งภาคเกษตรทั้งภาคอุตสาหทั้งภาคก่อสร้างก็คละกันครับ
ค่ะ ค่ะเห็นทราบว่าคือส่วนหนึ่งที่เราอาจจะมีปัญหาเรื่องอาจจะแรงงาน
ครับ อัน
กัมพูชาด้วยใช่ไหมคะที่อาจจะทำให้แรงงานส่วนนี้ไปเติมเต็มได้ไหมคะ
ครับก็มีก่อสร้างภาคผลิตภาคเกษตรอันดับหนึ่งก็ก่อสร้างนะครับที่ต้องการเยอะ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 
อ่า ภาคก่อสร้างเลยใช่ไหมคะ แล้วตัวของแรงงานที่อยู่ในค่ายเองอะคะเราได้มีการสำรวจความพร้อมของแรงงานด้วยไหมคะเพราะว่าจริงๆมันอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องภาษาหรือเรื่องอะไรต่างๆต้องมีการเตรียมพร้อม
เขา มาอยู่นานแล้วหน้าภาษาน่าจะพอฟังกันรู้เรื่องแล้วล่ะครับก็มีการสำรวจอันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ กระทรวงมหาดไทย
ครับก็มี ถามความต้องการว่าอยากจะออกไปทำงานอะไรหรือไม่
อืม
ก็เยอะนะครับมีความประสงค์ที่จะออกมาถึง 12,000 คน
ค่ะนี่ก็เรียกว่าคือ สัดส่วนในก่อนจะเปิดที่มีความประสงค์เนี่ยน่าจะเยอะมากอันนี้
ครับ ในศูนย์ทั้ง4ศูนย์มี 40,000 ฝ่า
ใช่ค่ะ
เบื้องต้นเดี๋ยวถ้าเพื่อนไปแล้วประสบความสำเร็จหรือมีความสุขดีอะไรดีก็น่า
อ๋อ ค่ะซึ่งอย่างคนที่อยู่ในช่วงที่ทำงานก็น่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นแรงงานอายุใช่ไหม
จะออกกันมา อายุนะครับที่เราสำรวจวัยแรงงานก็คือ 18-59 ปีครับ
ค่ะ เพศนะคะเพศชายเพศหญิงเยอะไหมคะ
ก็ค่ะตอนอันนี้ต้องขออภัยผมไม่ได้
ค่ะ
มีรายละเอียดในข้อมูลเรื่องเพศ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าในแง่ของกระบวนการของกรมการจัดงานเนี่ยเราก็ได้คุยกับทางกระทรวงมหาดไทยซักซ้อมขั้นตอนกันแล้วใช่ไหมคะ
ตลอดครับผมตอนนี้ทั้งแบบฟอร์มต่างๆทั้งสองส่วน
ค่ะ ค่ะ
สมบูรณ์ อยู่ที่อาจจะมีขั้นตอนติดขัดบ้างนะผมตีไว้สัก 20% ในวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม ค่ะ พอเหมือนกับพอ
เอกสารทุกอย่างครบหมด
เอกสารครบเนี่ยกระบวนการที่จะทำเหมือนว่าไปถึงที่ทำงานเนี่ยมันใช้เวลาไหมคะขั้นตอน
ก็แป๊บเดียวครับก็น่าจะช่วยมีเจ้าหน้าที่ช่วยครับผมก็กำชับไปแล้วในจัดหางานในเบื้องต้นที่จะไปแจ้งประสงค์ที่จะจ้างในงานต่างด้าวก็ใช้แบบฟอร์มนิดเดียวครับเอกสารก็ใช้ทั่วๆไป
ค่ะ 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 คือพอพร้อมถ้าพร้อมก็สามารถรับตัวไปได้เลยอือฮะ
เข้าไปถึงเจอไปจีบกันก่อน
ค่ะ
พอเห็นแล้วถูกโฉลกกันละก็จดชื่อเสียงเรียงนามนะครับแล้วก็เอาเอกสารนายจ้างว่ามีสารประกอบการจริง
อืม อืม
ตัวนายจ้างชื่ออะไรมีทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนเพื่อป้องกันเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับ
อืม อืม
ก็บอกจัดหางานว่าประสงค์จะจ้างคนนี้แล้วล่ะแล้วก็จะได้ใบ
อืม ค่ะ
เอาใบไปแจ้ง ปกครองนะครับเพื่อที่เอาต่างด้าวออกนอกพื้นที่
อือฮึ รับออกมา
ก็ง่ายนิดเดียวครับก็จะมีใบอน.1ให้เดินทางได้
อือฮึ ค่ะก็สามารถที่จะถ้าพร้อมก็รับตัวออกไปได้เลย
ครับ รับตัวไปได้เลยครับ
แต่ว่าเราก็ไปเข้ากระบวนการของที่ปลายทางอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ถูกต้องก็คือตรวจโรคหรือจะตรวจที่ต้นทางก็ได้หรือจะไปตรวจที่ปลายทางก็ได้แล้วทำประกันสุขภาพเสร็จก็ไปที่จัดหางานก็ได้ work permit จ่าย100 บาท
ค่ะ
เพราะว่าได้เตรียมไปแล้วทางต้นทางแจ้งปลายทางให้เตรียมพร้อมไว้แล้วเพื่อที่จะรอรับ
อืม ค่ะ ดูแล้ว จะสามารถที่จะ ช่วยเรื่องของการปัญหาเรื่องของการขาดแคลนแรงงานในช่วงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็บรรเทาคาดว่าก็น่าจะบรรเทาไปได้พอสมควรนะครับ
อืมค่ะฮะ
ในกิจการก่อสร้างครับ
ค่ะเพราะว่าหลังจากที่อาจจะทดแทนกับแรงงานกัมพูชาที่ขาดหายไปด้วยไหมคะ
ใช่ครับเรามี4มาตรการมาตรการที่1ก็คือขยายมาตรา64 ตามตะเข็บชายแดนที่มาเก็บผลไม้อะไรต่างๆนะครับให้คงอยู่ไว้นี่มาตรการที่2ก็คือแรงงานในศูนย์พักพิง
ค่ะ อืมอืม
นะครับส่วนมาตรการที่3ก็อยู่ระหว่างร่าง
ค่ะ
agreement และ MOU ในเรื่องของศรีลังกานะครับและก็เร็วๆนี้คาดว่าจะเปิดก็คือเรื่องของแรงงานเถื่อนที่มีอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ อืม
นะครับเดี๋ยวรอท่านรัฐมนตรีให้นโยบายนะครับ
ค่ะ ที่ก็เปิดเป็นมติครม.ที่ให้มาเป็นแรงงาน
ครับเข้าครม. ไปเรียบร้อยหมดแล้วครับเหลือ
อย่างตอนนี้ค่ะอย่างสัดส่วนความต้องการแรงงานต่างด้าว เป็นยังไงบ้างคะ
ข้อมูลจริงๆกลมๆแล้วมันยังไม่มีใครเห็นนะครับเราก็ได้รวบรวมข้อมูลจากสภาอุตสาหกรรมจากสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยจากสมาคมแช่เยือกแข็งอะไรต่างๆคาดว่าขาดแคลนน่าจะอยู่ที่
อืม ค่ะ อืม
500,000 ถึง 600,000 คน คาดว่าถ้า 4มาตรการนี้เสร็จก็น่า
อืม ค่ะ
จะเกิดสมดุลทางแรงงานครับ
ค่ะแต่มาตรการที่2ที่เริ่มต้นและดีเดย์อันนี้จริงๆเป็นเรื่องที่ เป็นมาตรการที่สำคัญทางด้านมนุษยธรรมที่ประเทศไทยเราได้รับคำชื่นชมด้วยกับการให้สิทธิ์
ครับ
จริงๆผู้ลี้ภัยนี่แหละค่ะเขาได้มาเป็นแรงงาน
ครับ ครับ
นะคะตรงนี้ทางกรมการจัดหางานเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อือฮึ
ก็จะได้ไม่เป็น เขาจะได้มีคุณค่าของตัวเขาเองด้วยนะครับจะได้ไม่เราจะได้ไม่ต้องเอาเขาไว้โดย
อืม ค่ะ
คงเบื่อนะครับ
ค่ะอันนี้ซึ่งเนี้ยเราก็ได้คุยกันมาหลายปีแล้วในการที่เป็นมติครม.ออกมาแล้วสำเร็จได้นี่เขาเรียกว่าเป็นงาน
<laughs> ถูกหลาย ใช่ใช่
สำคัญ
ใช่ครับ
ค่ะอาจจะมีการไปหลังจากนี้คือประเภทของแรงงานต่างๆที่จะให้ เหมาะสมกับงานด้วยใช่ไหมคะที่อาจจะต้องดูให้ดี
ครับผม ครับ
ค่ะได้มีการเหมือนกำชับอะไรเรื่องนี้ไปไหมคะกับทางจัดหางานจังหวัดหรือการแมทชิ่งนายจ้างกับแรงงานเพื่อที่จะให้ เกิดการทำงานที่มีศักยภาพ
เราค่อนข้างที่จะดูครบทุกมิตินะครับเที่ยวนี้ทางปกครองก็ได้สำรวจว่า
ค่ะ อืม
เขาประสงค์ถ้างานเขาชอบงานเขาถนัดเนี่ยผมว่าเอาเราชนะมีชัยไปหนึ่ง
อืม
นายจ้างไปดู ถูกโฉลกกันพูดคุยกันมีชัยไปที่สองผมว่าถ้าไปก็น่าจะ
อืม
happy ทั้งสองฝ่ายครับ
ค่ะมีส่วนหนึ่งอย่างเช่นได้พูดคุยอย่างในคนที่ตัวแทนในค่ายผู้ลี้ภัยบางส่วนเขาอาจจะมีทักษะเรื่องภาษาอาจจะมี วิชาความรู้ที่อาจจะมากกว่างานทางด้านภาคการก่อสร้างหรือเป็นแรงงานการเกษตรนะคะมันจะมีโอกาสในการที่จะได้งานในแบบอื่นไหมคะ
แต่ที่เราทำเที่ยวนี้ก็คือเติมเต็มในเรื่องของแรงงาน 3D นะครับแต่หากได้แรงงานที่มีทักษะ
อืม
ผมว่าก็ถือว่าเป็นกำไรแต่ลองนำร่องตรงนี้ก่อนครับมันอาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นการเปิดนำร่องเพื่อที่จะให้ พวกเขาเหล่านั้นได้ออกมาทำงานแต่ว่าข้อจำกัดสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำค่ะท่านอธิบดีค่ะ
ก็ ที่ทาง ฝ่ายความมั่นคงเขาเน้นย้ำก็คือต้องรายงานตัวต้องรู้ที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับทำไปสักระยะหนึ่งก็จะมีเงื่อนไขแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันว่าต้องกลับไปรายงานตัวกับนายทะเบียนทุกๆกี่วันทุกๆ3
ค่ะ อืม
เดือนหรืออะไรประมาณนี้ครับ
อืมค่ะอาจจะ
หากหลังจากนี้เขา เป็นเด็กดีก็น่าจะ
อืม
เหมือนทั่วๆไปครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าต้องช่วยกันทั้งสองทั้งสามส่วนแหละ
ครับ
สั่งภาครัฐเปิดโอกาสให้แล้วนะคะนายจ้างนะคะกับแรงงานก็คงต้องดูแล
ครับ ก็ต้องดูแลให้อยู่ในกรอบ ครับเรื่องของสิทธินะครับตัวเขาเองก็ต้อง เคารพในเรื่องของกติกาเบื้องต้นในการนำร่องนะครับ
อืมค่ะอันนี้อาจจะยังคงมีข้อจำกัดอยู่เช่นเรื่องของประเภทของงานที่ต้องเหมือน คืออาจจะนักวิชาการบางส่วนก็มองว่าในส่วนของผู้ลี้ภัยหรือผู้หนีภัยเนี่ยเขาจะมีสถานะที่ต่างจากแรงงานทั่วๆไป
ทั่วๆไปก่อนแต่อันนี้ก็นำร่องไปก่อนให้เอาประเภทตรงนี้ก่อนนะครับ
ใช่แต่ว่า ซึ่งเราก็เห็นถึงปัญหาตรงนี้จริงๆแล้วก็เพียงแต่ว่าอันนี้คือ
ครับ
การเปิดเรียกว่าเปิดขั้นตอนทางกฎหมาย
ครับ
นะคะที่ให้โอกาสก็หวังว่าทางด้านของผู้ลี้ภัยเองนะคะก็ปรับตัวมาเป็นแรงงานนะคะเป็นแรงงานต่างด้าวที่ถูกต้องกฎหมาย
ครับ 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 ครับ
นะคะอาจจะฝากไปถึงนายจ้างหรือ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะสำหรับโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ หากนายจ้างสนใจเองนะครับก็ทั้งหมด9แห่งนะครับก็ลองดูนะครับจังหวัดใกล้เคียงที่ขาดแคลนแรงงานอยู่นะครับก็มีแม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีและราชบุรีนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีอินโฟที่จะขึ้นมาให้ในบนเพจของกระทรวงแรงงานนะครับหรือสอบถามมาที่ 150606นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงานนะครับ
ค่ะ แล้วก็คาดหวังว่าพวกเขาก็สามารถที่เป็นแรงงานที่มีคุณภาพนะคะที่ได้ทั้งสิทธิแล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ ครับ
การร่วมกันพัฒนาสังคมไทย
ครับผม
ค่ะขอบคุณท่านอธิบดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ผมขอ
น่าจะครบไหมคะเดี๋ยวเอายังไปทำอินโฟอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผม
พรุ่งนี้กำลังดูอยู่ว่าจะไปที่ไหนทันหรือเปล่า
ประสงค์ แต่